จากคุณวัชรินทร์ครับ เมื่อก่อนผมนั่งสมาธิจริงจริงจริงจังๆเดือนละ 2-3 ครั้ง แต่พักหลังมานี้ความคิดของผมมีแต่ธรรมะเข้ามาในหัว มีเรื่องอะไรก็มีความคิดที่แปลกประหลาด มีแต่คำคมผุดมากมาย อย่างเคสหมอปลาผมมองเป็นธรรมดา คนมีกรรมต่อกัน
<laughs>
<laughs> ไม่อยากไปยุ่งครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กับ
แค่นี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่แหละเขาเรียกกุศลสังกัปปะ เข้าใจไหมเนี่ยแค่เนี้ยตัวแท้เลยตัวจริงเสียงจริงนี่แหละพระพุทธเจ้าเรียกกุศลสังกัปปะ เนี่ยระหว่างเนี่ย ก่อนเนี่ยเริ่มเข้าสู่ปฐมฌาน เนี่ยเขาเรียกปฐมแปลว่าเบื้องเริ่มต้นเบื้องต้น มันจะเกิด ข้อธรรมดีๆผุดขึ้นมา เห็นไหม คิดแต่เรื่องดีๆ ไม่อยากยุ่งเห็นไหม <laughs> เห็นเป็นธรรมดาหมดนะ นี่เนี่ยเรียกว่ากุศลสังกัปปะ ต่อไปจะมีแต่ข้อธรรมดีๆที่อัศจรรย์ผุดขึ้นมา <laughs> เห็นไหมมีพระองค์หนึ่งพอผุดขึ้นมากลัวลืมก็จดไว้ <laughs> จนเต็มกุฏิ <laughs> จดข้อธรรม นะ และต่อไปต่อมาก็คิดจนผอมอ่ะ ฮะ หยุดไม่ได้คิดแต่เรื่องดีๆทีนี้ก็เอาละอยากสอนคนละ <laughs> นานเขาอยากสอนคนพอเขาไม่ฟังเอาแล้วเอาละทีนี้เทวทัตละ <laughs> นี่เรียกว่าสุสนสงกัปปะ พอเต็มที่แล้วเห็นไหมกำลังของสมาธิเนี่ย มันลดลงและกุศลก็เข้ามาแทรกนั่นแหละเรียกว่า จะเป็นอกุศล นะจะไม่พอใจแล้วทีนี้ <laughs>